อบสักประมาณ สิบ นาทีในกระทะแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว ได้คุกกี้ธัญพืช สูตรทำง่ายๆทานแล้วค่ะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้งนะคะ ความหวานตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาออกมานะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ และเราจะแยกไข่ขาวออกจากไข่แดงก่อนนะคะ ใส่แต่ไข่ขาวลงไป แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห น่ากินมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับคุกกี้ธัญพืช สูตรไร้แป้งค่ะเพื่อนๆ เราใช้ธัญพืชล้วนๆเลยนะคะ เอามาจี่ในกระทะ หรือว่าเอาไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้เช่นกันนะคะ ขั้นตอนแสนง่าย ทานเป็นเมนูของว่างเพื่อสุขภาพนะคะ วิธีการเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ธัญพืชเพื่อนๆชอบอะไรก็ใส่อย่างนั้นเลยนะคะ เจ๊ปานก็ชอบมะม่วงหิมพานต์ เม็ดฟักทอง เม็ดก๋วยจี้ ได้หมดเลย เม็ดอัลมอนด์ พวกเบอร์รี่ต่างๆ ลูกเกดนะคะ งาขาว งาดำ และเราจะแยกไข่ขาวออกจากไข่แดงก่อนนะคะ ใส่แต่ไข่ขาวลงไป เพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้งนะคะ ความหวานตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้าเนื้อกัน แล้วนำมาวางใส่พิมพ์วงกลมแบบนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะประยุกต์ฝาขวดหรือว่าภาชนะอะไรก็ได้นะคะ เป็นพิมพ์ เราก็จะอัดลงไปในพิมพ์แบบนี้ให้แน่นๆเลยค่ะ แล้วก็เอาออกมานะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ แล้วนำเข้าเตาอบนะคะ หรือหม้อทอดไร้น้ำมัน หม้ออบลมร้อน ใช้ความร้อนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ประมาณ สิบ นาทีค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งเพื่อนๆจะเอามาจี่ในกระทะ เราจะรอให้เขาร้อนก่อนแล้วค่อยกลับด้านนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห น่ากินมาก อบสักประมาณ สิบ นาทีในกระทะแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว ได้คุกกี้ธัญพืช สูตรทำง่ายๆทานแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ คุกกี้ธัญพืช สูตรไร้แป้งนะคะ สูตรน้ำผึ้ง ทำง่ายอร่อย อันนี้แบบจี่ในกระทะนะคะ สีเขาก็จะแบบ เออเราปรับความร้อนที่กระทะได้ ส่วนอันนี้ไฟก็อาจจะแรงไปนิดนึง แต่ก็ทานได้เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูทำง่ายเพื่อสุขภาพ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่าย แสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ